เมื่อวานได้พูดถึงว่า เราก็อยากจะรู้นะ
ครับ
แม่ลูก เจอกันแล้วเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้น
ครับ
จะเหมือน คู่นู้นไหมสามีภรรยา
ครับ
หรือแม่
ลูก
กับลูกสาว
ครับ
แม่อยู่ดาวดึงส์ ลูกสาวเกิดเป็นยักษ์ชั้นจตุ
จากตุ
จำได้ไหม
จำได้ครับ
สามีอยู่ดาวดึงส์ ภรรยาอยู่จตุ
จตุ
พอเจอกันครับ ก็ไปกอดเท้า
กอดกอดเท้า
แล้วแม่กับลูกชายนี่
ครับ
จะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ
นี่
เอาไงดี
อยากรู้ครับ
หลวงพ่อก็อยากรู้เหมือนกัน ก็ต้องฝันในฝัน
ครับ
เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องของฝันในฝัน
ครับ
และนักเรียนก็สมัครใจมาเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝัน
ฝันในฝันวิทยา
มันก็ต้องฟังเรื่องฝันกันต่อไป
ครับผม
นะ
ครับ
เล่าฝันให้ฟังก่อนนั่งธรรมะ
ครับ
จะได้นั่งดีดี
ครับ
คุณแม่ เอาท่านไปเกิดเป็นเทพธิดาอยู่บนชั้นดาวดึงส์
ครับ
กำลังนั่งอยู่กลางวิมาน
ครับ
ตรวจตรา ดูสมบัติ ดูบุพกรรม
ครับ
ว่าได้สิ่งนั้นสิ่งนี้มา เพราะอะไรเนี่ย วิมานตรงนี้ ทั้งสวนทั้งสระทั้งบริวารทั้งอะไรต่ออะไรเยอะแยะ ก็จะเห็นเป็นเรื่องเป็นราวซึ่งสรุปได้ว่า มีบุญอยู่สองประเภท
ครับ
คือบุญสาธารณกุศลสาธารณประโยชน์ สร้างโรงเรียนโรงพยาบาลทุนการศึกษา ให้อาหารคนยากคนจน ใครมาชวนท่านให้ทำความดีเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องสงเคราะห์ ทางโลก ที่เป็นสาธารณกุศลสาธารณประโยชน์ ท่านก็ ยินดีทำด้วย ความเต็มใจ
ครับ
และสุขใจที่จะทำแล้วก็ อีกบุญนึงก็คือบุญที่ทำใน
บุญญา
เนื้อนาบุญในบุญญาเขต
ครับ
ของพระรัตนตรัย ซึ่ง ได้รับคำแนะนำจาก ลูกสะใภ้
ครับ
ลูกสะใภ้ของท่านเนี่ย เวลาพูดจานี่ เสียงก็เพราะนะ
ครับ
พูดจาอ่อนหวาน แล้วก็ คนอ่อนน้อมถ่อมตน
ครับ
เห็นไหมเนี่ยประกอบเหตุอย่างเงี้ยพบต่อไปเกิดในตระกูลสูง
ครับ ครับ
พูดเพราะ
ครับ
ปากสวยฟันสวย บุคลิกลักษณะก็จะสง่างาม แล้วหูท่านก็จะได้ยินแต่เสียงเพราะๆนี่คือบุญที่
ครับ
ลูกสะใภ้แนะนำให้ มาทำครับ บุญญาเขตของพระรัตนตรัย
ครับ
และบุญที่ทำอยู่ในบุญญาเขต จะให้อานิสงส์ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นอกบุญญาเขตได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ
อย่างไรก็ตามสองบุญนี้
ควรทำ
บุญสาธารณประโยชน์ก็เป็นสิ่งที่ควรทำแต่บุญในบุญญาเขตที่ต้องทำต้องทำทีเดียว
ควรทำ ต้องทำ ครับ
เพราะฉะนั้นบุญทั้งสองประเภทนี้เนี่ย ทำให้จิตผ่องใส เห็นภาพบุญตลอด กระทั่งมาเกิดเป็นเทพธิดาบนชั้นดาวดึงส์
ครับ
มีวิมานใหญ่โตโอฬารใน เฟสสองต้นๆเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามเฟสสามก็อยู่ขอบขอบภพ
ครับ
มีสมบัติทิพยสมบัติ อยู่ในระดับต้นๆของเฟสสอง
ครับ
ถ้าเทียบแล้วก็เป็นชนชั้นกลาง
ครับ
ของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ก็ตรวจตาดู บุพกรรมที่ทำให้ มีทิพยสมบัติเหล่านี้เนี่ย ส่วนลูกชายก็เหมือนกัน
ครับ
ก็ทำบุญสองประเภท
ครับ
แต่หนักไปในทางสาธารณกุศล
ครับ
สาธารณประโยชน์ แล้วก็ทำบุญในบุญญาเขตที่นิดหน่อย
ครับ
โดยการแนะนำของน้องสะใภ้
น้องสะใภ้ครับ
แต่ตอนใกล้จะละโลกเนื่องจากทุกข์ทรมานด้วย โรคภัยไข้เจ็บ
ครับ
ทำให้ จิตตอนนั้นน่ะใสไม่มาก
ครับ
เพราะนั้นละโลกไปแล้วก็ ไปยมโลกก่อน
ครับ
ในสุด ผลบุญถึงมันมีมากกว่า
ครับ
ผลบาป เจ้าหน้าที่ก็เลยนำมาส่งที่ชั้นจตุมหา ราชิกา
ครับ
อยู่ในสายวิทยาธร
ครับ
ตอนนี้ก็ยังนั่งอยู่ บนบัลลังก์ทองกลางวิมาน
ครับ
ตรวจตราดู บุพกรรมที่ทำให้ได้ทิพยสมบัติอย่างนี้ นี่เป็นปกติของ เทวดานะจ๊ะ
ครับ
เขาจะต้องเป็นอย่างนี้พอใครไปถึงตรงนั้น จะต้องอย่างนี้ก่อน
ครับ
แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องความเป็นอยู่สังคม ของชั้นนั้นว่าเขา มีกิจวัตรกิจกรรมอย่างไรสิ่งที่จะต้องทำอย่างไรกัน ทีนี้ทั้งคุณแม่และคุณลูกชาย ก็ยังนั่งอยู่กลางวิมาน
ครับ
เพราะเพิ่งขึ้นไปประเดี๋ยวประดาวนั่นเอง
ครับ
คุณแม่นี่ดูละอ่อนทีเดียว อายุระหว่างสิบหกถึงยี่สิบอยู่ที่ช่วงนี้แต่ คือไม่รู้จะคำนวณอายุยังไง
ครับ
อยู่ในวัยที่สดชื่นสวยงาม เหมือนคนอายุสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด
ครับ
แต่สง่างามกว่า
ครับ
เรานึกถึงภาพ คนที่อยู่ในวัยเจริญ แต่สง่างามสองอย่างมารวมกัน บางคนกว่าจะสง่างามได้ต้องอายุเยอะ
ครับ
ๆแต่นั่นดูอายุน้อย
ครับ
แต่ว่าสง่างาม น่าเคารพรัก แล้วก็ น่าเกรงขามอะไรอยู่ในตัวนั่นแหละ
ครับ
บุคลิกหลายๆอย่างรวมอยู่ แต่ก็มีเมตตา ทีนี้ ก็ต้องทำหน้าที่ ที่จะให้แม่กับลูกชายเนี่ยไปเจอกัน
อ๋อ
เราก็อยากจะรู้เหมือนกัน
ครับ
ก็ต้องฝันกันไป
ครับ
ว่า พระท่านเทพธิดาผู้มีใบหน้าอันเจริญ มีรัศมีที่ผ่องใส วันนี้อยู่ในเครื่องแต่งกาย สีครีมที่ ถักทอด้วยทองเป็นเสื้อผ้า
อ๋อ
อยู่ในกลางวิมานทองที่สว่างไสว ท่านรู้ไหมอดีตลูกชายตอนเป็นมนุษย์ละโลกมาแล้วเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเขาไปอยู่ที่ไหน แล้วก็ปกติของชาวสวรรค์ถ้าชั้นสูงกว่า จะมองมาชั้นที่ล่างกว่า
ได้
ได้
ครับ
แต่ล่างกว่ามองไปที่สูงกว่าซึ่งละเอียดกว่า
ไม่ได้
ยากไม่ได้
ครับ
เทพธิดาก็เลย ใช้ทิพจักขุ
โอ้
อยากรู้ไหมวิธีใช้ทิพจักขุของ
อยากครับ
เทวดาว่าก็ทำไง
อยากครับ
คือ มันเป็นเรื่องธรรมดานะ ของชาวสวรรค์นี่ก็จะมีทิพจักขุ ก็จะนั่งนิ่งๆแต่ไม่ได้อยู่ในศูนย์กลางกายสถานที่เจ็ดนะ
ครับ
นิ่งๆเฉยๆนิ่งแล้วก็มอง เราลองนั่งนิ่งๆแล้วมอง มันเหมือน มันเหมือนมองด้วยกล้องส่องทางไกล แต่มันดีกว่านั้นนะไม่รู้จะอุปมาไง
ครับ
แล้วมันซูมภาพนั้นก็มา
โอ้
ใกล้และไกลก็จะเห็น
โอ้
เท่าๆกันนะ มองด้วยทิพจักขุคือดวงตานะแต่มันเป็นทิพย์
ครับ ครับ
ที่มองทะลุและไกล และมองก็ไม่เท่ากันนะ
โอ้
สมมติไปอยู่ชั้นดาวดึงส์เหมือนกันเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสาม
ครับ
กำลังบุญไม่เท่ากัน
โอ้
หรือเฟสหนึ่งก็มีต้นมีกลางมีปลาย
ครับ
เขาก็มองไม่เท่ากันตามกำลังบุญ
บุตรอ๋อ
เห็นไหม
ครับ
มันตามกำลังบุญ
ครับ
ก็จะนั่งนิ่งๆแล้วมอง ก็เห็นอดีตลูกชาย
อ๋อ
อยู่ชั้นจตุมหาราชิกา
ครับ
ก็บอกว่าเห็นแล้วอยู่ที่ ท่านไม่เรียกชั้นจตุท่านเรียกสวรรค์ชั้นล่าง อืม
อ๋อ
แปลกดีเหมือนกัน
ตะวันชั้นล่าง
คงยังใหม่อยู่มั้ง
ครับ
น่าจะบอกจะจะตรงๆไปเลยเนอะ
ครับ
ว่าอยู่ชั้นจตุมหาราชิกาไม่บอก พูดว่า อยู่ที่สวรรค์ชั้นล่าง อยู่ในวิมานทองกำลังนั่งอยู่ตรงนั้น
ครับ
อยากไปพบอดีตลูกชายไหมล่ะ อยาก อยากไปพบ ก็ เชิญ ท่านก็เอาราชรถ คันที่สวยที่สุดเลย
โอ้
วิมานมันจะเป็นสเต็ปเข้าไปจำได้ไหม
ครับได้ครับสามสเต็ป
อาจารย์ ไอ้ตรงมุก บนวิมานของตัวเจ้าของอะ
ครับ
จะอยู่ชั้นบนสุด จะมีมุกยื่นไปนะ เหมือนเป็นที่เทียบของราชรถ ซึ่งหัวหน้าบริวารก็จะรู้เลย
ครับ
ต้องไปเอาคันใหญ่ สวย
ครับ
ๆลูกชายเห็นจะได้ ชื่นใจ
ครับ
ปลื้มใจว่าเออ
ครับ
แม่ได้มาอยู่ตรงนี้ตรงนี้อะไรเนี่ย
ครับ
เป็นราชรถที่มีสี่ล้อ เป็นทองมีรัตนชาติสวยงาม
อ๋อ
ใหญ่ ใหญ่ปานกลาง
ครับ
จะจุบริวารที่ไม่ต้องย่อตัวปกติ
อ๋อ
ได้สักห้าร้อยเนี่ย
อ๋อ
อืมสักห้าร้อย
อ๋อ
แต่เทวดาตัวใหญ่กว่ามนุษย์ บริวารก็จะ
อ๋อ
อะไรล้อมเป็นวง
กลมๆครับ
เป็นชั้นๆลงมา ราชรถเขาก็จะมาจอดที่เทียบ
ครับอืม
เขาจะลอยกลางอากาศ
ครับ
เทียบ
อืม
แล้วก็เจ้าของวิมานกับบริวารก็ตามไปนั่งบนนั้น
อืม ครับ
สว่างมากเลยเดียวเลย ไปเลย
โอ้
บอกไปสวรรค์ชั้นล่าง
ชั้นล่าง
พอเห็นลูกชายอยู่ตรงกลางเขาวสุเมน
อ๋อ
ชั้นจตุมหาราชิกา
ครับ
ขับออกจากวิมาน ตอนอยู่ในพระนคร จะขับช้าๆอ่า พอออกทางประตูทิศตะวันออกมั้ง ทางด้านของท้าวทัตรส
ทัทรสครับทิศตะวันออกครับ
ประตูนี่ก็ มีประตูใหญ่และก็ประตูเล็กประตูใหญ่สี่ประตู
ครับ
อันนั้นประตูเล็กตามกำลังบุญ
ครับ
แต่เทวดาที่มีศักย์ใหญ่ก็จะออกประตูใหญ่
ใหญ่ครับ
แต่เทวดามีศักดิ์น้อยก็จะออกประตูเล็ก
ครับ
แล้วก็ไปผิดคิวก็ไม่ได้ มันไปไม่ได้
ไปไม่ได้อ๋อ
มันไม่ได้เอง
ครับ
แต่บางทีเทวดาศักดิ์น้อยเนี่ยมองซ้ายมองขวาไม่เห็นเทวดาศักดิ์ใหญ่ จะพาเขาไปกลางประตู ไปไม่ได้
ไม่อ๋อ
มันแปลกไปไง
ครับ
ดูแล้วไม่เห็น เอาสักหน่อย จะได้รู้สึกครึ้มๆดีไง ไม่ได้
ครับ
มันตามกำลังบุญจริงๆแปลกดีเหมือนกัน
ครับ
ออกตามประตูพอออกพอพ้นประตูปั๊บ เร็วละฟึด
โอ้
มาลอยอยู่ที่ เหนือวิมานเฉียงเฉียงหน่อยเยื้องเยื้องหน่อย ของ เทวบุตรอดีตลูกชาย
ครับ
คู่นี้สว่างกว่า คู่ก่อนที่เป็นสามีภรรยากัน สามีภรรยานั้นยัง คือรัศมีมันมันสว่างกว่าแต่ว่าก็แตกต่างจากกัน ไม่มากอะไรมันจะกอดขาได้
อ๋อ
แต่ถ้าหากสว่างกันมากนี่ หมดสิทธิ์
อ๋อ
บริวารออกมา บอกมีเทวดา ผู้มีศักย์ใหญ่เทพธิดาที่มีศักย์ใหญ่ มาหา
ครับ
รู้โดยอัตโนมัติ
อ๋อ
สั่งการเลยตอนรับ
ครับ
ก็ออกมาดู ต้องคุกเข่า
อ๋อ
พนมมือ เทวบุตรต้องคุกเข่า รัศมีต่างกันมาก
ครับ
เทพธิดาก็ลอยวื้อ จากราชรถแล้วก็ มาอยู่ข้างหน้าลอยๆในระดับนั้นน่ะจำได้ไหม
ครับ จำได้ครับ
เออ ระดับ เอวถ้ายืนแล้วก็ เอว
ครับ
ลอยลอย ลอยลอยโดยส่วน คุกเข่าพนมมือนะ
อ๋อ
ไม่รู้จักกัน และคุยกัน เหมือนไม่ค่อยจะคุ้นเคยมาก ไม่ยักเหมือนตอนเป็นมนุษย์
ครับ
เพราะคู่นี้เขารักกันมากตอนเป็นมนุษย์
ครับ
ลูกชายตอนเป็นมนุษย์ ขนาดบอกกับทุกๆคน แม่ต้องถูก คนอื่นต้องจะทำอะไรก็แล้วแต่แม่ถูกอย่างเดียว
ครับ
เพราะฉะนั้น ต้องทำตามที่แม่ว่า
ครับ
แล้วก็รักแม่มาก อธิษฐานขอให้เป็นลูกเป็นแม่กัน
อ๋อ
ไปทุกชาติอะไรอย่างนั้น
ครับ
รักกันมาก เพราะแม่ก็เป็นคนที่น่ารัก
ครับ
อบรมสั่งสอนให้ลูกตั้งอยู่ในคุณงามความดี จะทำมาหากินอะไรก็ทำไปเถิดแต่จะไปเลี้ยงสัตว์ค้าเหล้าหรือที่เป็นมิจฉาชีวะอันบาปไม่ดี
โอ้ ครับ
แล้วก็ให้พี่น้องรักใคร่กลมเกลียวสมัครสมาน สามัคคีกัน
ครับ
แล้วก็ให้สั่งสมบุญ ที่เป็นความดีแล้วก็ทำไป เพราะนั้นจึงเป็นที่เคารพรักบูชาของ ของลูก
ครับ
ของลูกๆหลานๆหมดสมาชิกในบ้านเคารพมาก และลูกชายคนนี้ รักมากๆเลย
ครับ
พอเจอกันจำไม่ได้
โอ้
ก็จะไปจำได้ยังไง
ครับ
หน้าละอ่อนอย่างนั้นนะ สวยสดงดงาม ก็คุยกัน ขึ้นไปใหม่ๆเนี่ย ภาษาที่คุยก็จะเป็นภาษาดั้งเดิม
อ๋อ
ตอนอยู่พื้นมนุษย์
ครับ
แต่อยู่ไปนานๆจะมีภาษาสวรรค์
อ๋อ
ซึ่งจะต้องไปเรียนรู้กัน
ครับ
ภาษาสวรรค์ที่คล้ายๆภาษาภาษาหนึ่งทีเดียวแหละ
อ๋อ
อืม แต่ไม่บอก
อ๋อ
อะ จะคุยกันแต่เวลาพรหมลงมาแสดงธรรมเนี่ย ภาษาก็จะใกล้เคียงกันแล้วก็จะรู้เรื่อง
ครับ
จะต่างกันก็แค่ สำเนียงกับสำนวนอะไรเนี่ย
อ๋อ
สำนวนก็ มันมีหยาบมีละเอียดเลย
ครับ
สำเนียงก็เพราะแตกต่างกัน
ครับ
ในระหว่างชั้นนะ
ครับ
และในชั้นเดียวกันก็ ตะบุญไม่เท่ากันนี่
อ๋อ
สำเนียงนี่ก็ จะแตกต่างกัน
อ๋อ
นิดๆแต่ก็รู้เรื่อง เราก็เคยพูดภาษาสวรรค์มาแล้วเนี่ย
อืม
ทำเป็นไม่รู้ เห็นไหมพอลงมาเกิดแล้วมันลืมหมด
ลืมครับ
ลืมถึงต้องให้ อธิษฐานจิตให้ระลึกชาติได้ไง
ครับ
ทำกันบ้างเปล่า
ทำครับ
อย่าลืมแล้วต้องอธิษฐานไว้นะ
ครับ
ให้ดี แต่ถ้าหากพระธรรมกายเนี่ยฟัง ในแต่ละชั้นหรือแต่อะไรต่างๆ แต่ละภพ จะพูดอะไรก็ได้ รู้เรื่องหมดแปลกดีเหมือน
ครับ
จะว่าเป็นภาษาใจ หรือเหมือนในสหประชาชาติจะคุยภาษาอะไรก็ได้ก็จะมีล่ามแปลหรือมีอะไร เดี๋ยวนี้เขาว่ามีอีกเครื่องมือแปลภาษา
ครับ ครับ
อันนี้ก็คล้ายๆอย่างนั้นนะ
อ๋อ
เวลาพระธรรมกายฟัง ชาวสวรรค์ก็คุย หรือพวกผีสางนางไม้เปรตอสุรกาย
อ๋อ อืม
สัตว์นรกคุยกันเนี่ย
อ๋อ
มันจะพูดแล้วก็ได้ร้องอุดอุดอิดอิดอะไรแต่ว่ารู้เรื่อง
อ๋อ
อะไรเนี่ย
ครับ
มันแปลกดีมัน
ครับ
ผ่านมาแล้วมันจะ ปุ๊บรู้
โอ้
ซึ่งบางคนก็ใช้คำว่าภาษาใจ
ครับ
มันไม่ใช่ภาษาใจอย่างนั้นนะ ภาษาใจส่วนภาษาใจ คือนึกคิดอะไรแล้วก็มันไปก้อง
อ๋อ
ไปดังก้องอยู่ตรงนั้น
ครับ
เมื่อต้องการจะรู้
ครับ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นพระอาจารย์บางท่านก็เคยกล่าวไว้นะ ใครพูดภาษาอะไรมาท่าน ฟังรู้เรื่องหมด
อ๋อ
แล้วท่านตอบด้วยภาษา ของท่านภาษา มคธใช่ไหม
ครับผมเป็นภาษามาคธีหรือชาวมคธครับ
อ่า พูดไป ภาษาต่างๆได้ยินเหมือนพูดภาษาของตัว
โอ้
เออ
อ๋อ
นี่ก็แปลกดีก็ผู้มีบุญนี่มันเป็นอจินไตยจริง
ครับ
คนอย่าไปคิดฟุ้งซ่านว่าทำไมเป็นอย่างนั้น
ครับ
นะมันเป็นเรื่องของบุญบันดาลนะ
ครับ
บุญบันดาล
ครับ
ให้เป็นอย่างนั้น มันก็เหนือธรรมชาติเป็นอจินไตยเรานึกไม่ออก
ครับ
แต่พอจะเทียบเคียงได้อย่างที่เล่าให้ฟัง
ครับ
นี่เป็นอย่างนี้นะก็คุยกันเลยแม่กับลูก คุยเหมือนไม่ค่อยคุ้นเคย
โอ้
จำได้ไหม เราคือใคร
ครับ
บอกจำไม่ได้
อ๋อ
เทพธิดาภูมิศักดิ์ใหญ่ มาจากไหนบอกมาจากดาวดึงส์ก็คุยกันไป
ครับ
บอกก็ ตอนเป็นมนุษย์น่ะ เคยเป็น อดีตลูกชายของเรา
อ๋อ
นี่เราตายแล้ว เรามาอยู่ตรงนี้ เพราะตอนเป็นมนุษย์นี่เขาก็จะคุยกันแต่เรื่องบุญเนี่ย
อ๋อ
ไม่ใช่โอ้คิดถึงจังเลย I miss you เรื่องอะไรก็ไม่มีนะ มัน มันจะอย่างนี้นะ สมบัติเรามากที่จะอยู่บนชั้นดาวดึงส์ มีวิมานทองที่สว่างไสวมีบริวาร มากและบนนั้นเป็นที่เจริญหูเจริญตาเจริญใจเพราะว่าบุญที่ ตอนเป็นมนุษย์จะทำบุญอ่าท่านก็ว่ามาเลยซึ่งแบ่งเป็นสองประเภทนะ
ครับ ครับ
นี่เองนี่แบ่งเองเดี๋ยวท่านไม่ได้แบ่งนะ
ครับ
แล้วที่สำคัญ บุญที่ ลูกสะใภ้น่ะ
อ๋อ
เขามาชวนทำบุญเขาดีนะคนนี้ลูกสะใภ้
อ้าว
น่ารักทีเดียวแหละ
นี่
นี่ทำให้พระราชภูมิใจด้วย
ครับ
มันปลื้ม ลูกพระราชทำหน้าที่ผู้นำบุญดีดี
ครับ
รักบุญ ใจงามงาม เนี่ย แม่ได้ลูกสะใภ้นี่แหละ
ครับ
แนะนำเรื่องทำบุญ ในบุญญาเขตของพระรัตนตรัย ได้เลี้ยงพระได้ทำบุญนู่นบุญนี่ได้สร้างพระ ได้สร้างทุกๆบุญ
ครับ
มาชวนทำบุญอะไรก็ตามหมด เราจึงมีสมบัติใหญ่
ครับ ครับ
อย่างนี้ ทางนั้นก็พูดมั่ง แต่ต้องพนมมือพูด
อ๋อ
เพราะว่าเทพธิดามีความสง่างาม ถึงอยู่ในวัย เจริญ ก็คุยกัน ว่า บุพกรรม ของ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ก็ได้มาเนี่ยเพราะสร้างโรงเรียนโรงพยาบาล
ครับ
ถนนหนทางใครมาชวนทำบุญแล้วมันทำหมด
ครับ
มูลนิธิอะไรต่างๆเลี้ยงคนยากคนจน แล้วก็น้องสะใภ้ก็ มาชวนทำบุญด้วย
อ๋อ
แต่ก็ยังไม่มากเท่ากับบุญที่ ทำเป็นสาธารณกุศล
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ตอนตายใหม่ๆก็ทุกข์ทรมานมาก
ครับ
ก็เล่าตอนใกล้จะตายเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยละโลกแล้วเนี่ย ใจเนี่ยมันไม่ค่อยผ่องใส เจ้าหน้าที่ก็เลยพาตัวไป
อ๋อ
ในยมโลกก็เล่าให้ฟังหมดเลยนะ
โอ้
เปิดเผยหมด ยมโลก แล้วก็ท่านพญายมราช ท่านก็ ไอ้ดูรู้เรื่องบุญเรื่องบาปอะไรต่างๆบุญมากกว่าบาป
ครับ
เพราะนั้นก็เลยพามาส่งเนี่ย
ครับ
มาเป็นเทวบุตร ที่ชั้นจตุมหาราช
ครับ
อะไรต่างๆก็คุยกันไป้คุยกันมา
โอ
แม่ก็ชวนว่าอยากไปดูสมบัติ
อ๋อ
บนชั้นดาวดึงส์ ของเราบ้างไหมตรงนั้นน่ะดีจังเลย
อืม อ๋อ ครับ
อยากไปอยู่ด้วยกันไหมอะไร
อ๋อ
โอ้อยากอยู่
อืม
ด้วยกันมากนี่หลวงพ่อเล่าย่อนะเพราะเวลามันเกินมาแล้ว ก็ บอกถ้าอยากจะไปอยู่ด้วยกัน ก็จะต้อง หมั่นอนุโมทนาบุญ
อ๋อ
ระลึกนึกถึงบุญที่ทำไว้อนุโมทนาบุญ
ครับ
แล้วก็ที่หมู่ญาติได้ทำเอาไว้
ครับ
และโดยเฉพาะ กับ ลูกสะใภ้หรือน้องสะใภ้นั่นแหละ คนนี้สำคัญ
อืม
เพราะจะเขาสั่งสมบุญกันอยู่ตลอดเวลา
ครับ
เพราะฉะนั้นให้ไปตามอนุโมทนาแล้วก็ อารักขา
ครับ
ให้ความปลอดภัย จะได้บุญใหญ่
ครับ
ติดตัว
อ๋อ
แล้วก็บุญนั้นนะเมื่ออนุโมทนาบ่อยๆมากเข้า พอหมดจากอัตภาพนี้ไปแล้วเนี่ย
ครับ
เกิดใหม่จะได้ให้ตั้งจิตไปอยู่ด้วยกันแล้วก็จะได้ไปอยู่เจอกันบนชั้นดาวดึงส์
อ๋อ ครับ
โอ้เทพบุตรอดีตลูกชายก็ดีอกดีใจ
ครับ
รับฝากว่าจะทำ
ครับ
ตามที่ได้แนะนำมา
ครับ
เข้าไปกอดไม่ได้
อ๋อ
แต่แต่พอคุกเข่าพนมมือเพราะรัศมีสว่างกว่ากันมาก
ครับ สว่างครับ
เจิดจ้ามากจนกระทั่ง ไม่ได้
ครับ
มันเกิดความรู้สึก ทั้งรักทั้งเกรงขาม
ครับ
อะไรอยู่ในตัวเพราะสง่างามมากเทพธิดา นี่ก็เป็นเรื่องของ บุญ
ครับ
นะจ๊ะ แล้วก็เป็นเรื่องของ การกระทำ ที่ทำมาต่างกัน
ครับ
เพราะนั้นวิบาก
ตา
ก็ต่างกัน
ครับ
อันเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ
ฝันใน ฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย